ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 4 นะครับกับรายการ The Boss ทางช่อง Happy Home Cable TV เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์ของ BioGrow มาว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจอย่างไรนะครับซึ่งในช่วงนี้เองเราคงต้องกลับมาพูดคุยกันต่อถึงในแง่มุมการทำธุรกิจรวมไปถึงแง่มุมของการบริหารงานของ The Boss คนเก่งของเราด้วยก็คือคุณนูนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาบ้างดีกว่า
ค่ะ
ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาการเข้ามารับหน้าที่บริหารในบริษัท BioGrow ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็บางทีอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกง่ายๆนะคะ gossip ในองค์กร
Gossip ในองค์กรอันนี้มันเป็นปัญหาได้เหรอครับ
อันนี้เป็นโมราลเหมือนกัน
จะบอกว่ามันไม่เป็นก็ไม่ได้แสดงว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นยังไงฮะ
ใช่ ใช่ บางทีแค่เกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีบางอย่างบริษัทเรามีหลายทีมนะคะ
อืม
ทีมทำโรงพยาบาลทีมทำ
ครับ
chain ทีมทำ
อ๋อ
retail
ครับครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริตของเซลล์ในแต่ละทีมจะต่างกันพอสมควร
อ๋อ ความไม่สามัคคี
ค่ะมันไม่เชิงไม่สามัคคีแต่เพียงแต่ว่าเหมือนว่า สนุกพูดซึ่งบางอย่างเนี่ยคุยไปคุยมาเรื่องเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
เอาแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงครับเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทที่มีผู้ร่วมทุนเป็นชาวต่างชาติเองก็ดีรวมไปถึงบริษัทที่มีการตั้งมาตรการมีข้อปฏิบัติเกิดขึ้นในบริษัทอยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไง
ค่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคจริงๆเนี่ยเรามาทำทีมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
ครับ
communication
อ๋อ
ว่า
การสื่อสารภายในองค์กรเลย
ค่ะใช่ว่าโอเคการสื่อสารภายในองค์กรควรจะเป็นยังไงเพราะทุกปีเราจะมีแบบก่อนเปิดบริษัทเราจะมี
ครับ
kick off
ครับ
เราจะมี outing เราก็จะมีวิทยากรมาช่วยสอน
ครับ อืม
วิทยากรก็เคยให้เล่นเกมกระซิบอะค่ะ
ครับครับ
กระซิบไปกระซิบมา
เรื่องที่พูดมาเนี่ย
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
ใช่เพราะซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องดีสำหรับการที่เราจะขายสินค้าเราด้วยเพราะว่า
อืม ครับ อืม
product training ของเราเนี่ย
ครับ
เวลา train ที train โดยเภสัชเนี่ย3 วัน
อ้อโอ้โฮ
บางทีเนี่ยพอ train ไปเราอยากให้พนักงานของเราเนี่ยพูดตรงกับที่เภสัช
ครับ
train เนี่ยมันสำคัญเพราะว่าการขายอาหารที่อาหารเสริมหรือวิตามินเป็นของกินนะคะยาหรือว่าเครื่องมือแพทย์เนี่ยเวลาจะพูดอะไรเนี่ยมันจะต้องให้ผู้บริโภคสามารถใช้ได้ดี
อืม ครับๆ ครับ
ได้ตรงกับความต้องการด้วย
ครับ อ๋อให้เข้าใจแล้วก็เชื่อใจด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาแบบค่อนข้างจะใหญ่คือแก้ปัญหาเกิดขึ้นในองค์กรก็แก้ปัญหาแบบองค์กรเลยก็คือจัดเวิร์กช็อปขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเรื่องราวเล็กๆเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
gossip หรือว่าการนินทาหรือว่าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดในองค์กรเนี่ยไม่ควรที่จะต้องมี
ค่ะใช่ ค่ะใช่เพราะว่าแบบบางทีเรื่องมันไม่จำเป็นหรือบางคนก็ไม่ได้มีเจตนาด้วยนะคะที่จะแบบว่าอ้าวคนนี้คิดมากเพราะว่าความเซนซิทิฟของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันใช่ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆเนี่ย
อืม ครับๆอืม ไม่เท่ากัน อืมครับ
คนไทย nature เนี่ยเป็นคนอบอุ่นอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะแต่ว่าแบบถ้าเผื่อว่าเราคุยกันเรื่องอย่างนี้ก็จะโอเคค่ะ
ครับ อ๋อครับนี่เป็นปัญหาหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าผมถามถึงปัญหาที่ท้อใจที่สุดในการบริหารงานนอกเหนือจากเรื่องราวของการมี
ค่ะ
gossip เกิดขึ้นในบริษัทซึ่งเราก็แก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วมีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรื่อง ทีมเวิร์กที่ว่าเราจะต้องให้แต่ละ BU เนี่ยสามารถ ทำงานเคลื่อนไหว ไป
พร้อมๆกัน
พร้อมกันได้เพราะบางทีเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเนี่ยจำกัดเราอยากทำอีกตั้งหลายอย่างอีกตั้งหลายโปรเจกต์
ครับ อืม ครับๆ
บางทีไม่ว่าจะเรื่องแบบว่า เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันดูเหมือนว่า มันต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนึงค่ะเราก็เลยทำให้หัวหน้าแล้วก็
ครับๆๆ
train หัวหน้าขึ้นมา
ครับ
หัวหน้าส่วนของแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องดูแลลูกน้องได้แล้วก็จ่ายงานได้เร็วไม่ต้องรอเป็นยอดพีระมิดว่า
ครับ
จาก CEO มาแล้วก็แต่ละ
อ๋อ ครับๆไล่ลงมาที่ฐานโอ้กว่าจะถึงฐานนี่นานมาก
ค่ะมันก็จะ ใช่ก็คือแต่ละคนสามารถที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจได้
ครับ ครับ
ตามขอบเขต
อ๋อที่เรามีการกะเกณฑ์เอาไว้
ค่ะใช่
อันนี้ก็คือปัญหาก็คือเรื่องของความล่าช้าของตัวงานที่จริงๆเราพูดคุยกันไปตั้งเบรกต้นๆแล้วในส่วนของการทำ research เองก็ดีส่วนของการจะ
ค่ะ
launch สินค้าเองก็ดีอย่างที่บอกว่าการทำงานเดี๋ยวนี้มันต้องการความรวดเร็ว
ค่ะค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมในยุคนี้พศนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาถึงเรื่องราวสำคัญแล้วก็คือเคล็ดลับนั่นเองในฐานะของเราที่เป็นผู้บริหารบริษัท
ค่ะ
BioGrow เอง
ค่ะ
บริหารบริษัทของเราต้องควบคุมคนมากมายหลายตำแหน่งงานแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างทุกๆวันนี้ที่เป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับอยู่ตรงไหนฮะคุณหนู
คือเราจะตอกย้ำพนักงานเสมอว่าของเราเนี่ย บินสูงบินเป็นฝูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ทิ้งกันเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยคือถ้าเผื่อว่าพนักงานมีปัญหาลูกทีมมีปัญหาหัวหน้าที่เป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบเสมอ
อืม ครับ อืม
หรือว่าถ้ามีอะไรเนี่ยเราสามารถจะสลับหน้าที่ช่วยกันได้ในยามคับขันมันไม่มีแบบว่าโอ้โหแบบตามลำดับชั้นกว่าจะแบบอันนี้ต้องส่งเรื่องเสนอคนนี้คนนี้ถึงจะช่วยนี้ถ้ามีปัญหาหรือว่าต้องช่วยกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ต้องสมัครสมานสามัคคีกันช่วยกันในพร้อมๆกันได้ค่ะ
อืมครับโอ้นี่คือเคล็ดลับของเรานั่นเองซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ในเรื่องราวของความละเอียดความรอบคอบในการวางแผนของเราในฐานะที่เป็นผู้บริหารด้วย
อันนี้สำคัญ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วอยากจะพูดคุยก็ดีหรืออยากเป็นลูกค้าของ BioGrow ก็ดีติดต่อได้อย่างไรฝากไว้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเข้าดูเว็บไซต์ของข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เภสัชแนะนำได้นะคะที่ www.biogrow.co.th นะคะหรือว่าเข้า Facebook ก็ได้นะคะเพื่อมาเล่นโปรโมชั่นต่างๆกับ BioGrow Good Health นะคะ Facebook ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือ The Boss ของเราในอาทิตย์นี้นะครับคุณนูแห่ง BioGrow นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วการเข้ามารับหน้าที่บริหารในบริษัทที่เป็น corporate ขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะจริงๆแล้วก็ต้องฝ่าฟันอะไรมาเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆที่มาพูดคุยกับคุณผู้ชมรวมไปถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในการทำธุรกิจหรือว่าบริหารธุรกิจด้วยนะครับขอบคุณคุณนูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเราต้องมาพบกันใหม่แล้วนะครับในสัปดาห์หน้าเพราะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วกับรายการ The Boss ทางช่อง Happy Home Cable TV นะครับครั้งหน้ากลับมาเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกโลกธุรกิจแบบไหน ธุรกิจรูปแบบใดรวมไปถึง The Boss ท่านไหนนะครับที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับต้องติดตามให้ได้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Baby girl, you know my situation. And sometimes I know you get impatient, but you don't put on a show to get ovations. Take it to court and go through litigations. And I respect.